ต้อง
อะไรนะกระโดดพลาดก้าวเดียวก็ตก
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นกับเพื่อนอีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาเล่นแบบ obby สักอย่าง แต่ขอปิดเสียงเกมนะฮะ มันจะเสียงดังเนาะ มาจะได้ยินเสียงเราง่ายๆอ่ะ เริ่มเลย
เร็ว
วันนี้เราจะแกล้งเพื่อนได้ไหมหนอ ว้าว เกือบตก อะไรบอล
ตาย
จะได้ไหมเนี่ย ตรงเนี้ย
ตายแล้ว
โอ้ยทุกคนเร็วบอลเล่นเป็นไหมเนี่ย บอลเดินดิ บอลไม่ต้องกระโดดก็ได้ปะ
แล้วมันจะตกอ่ะเนี่ย
กระโดดมันก็จะตกแต่ว่าเราไม่ตก <laughs> ด่านไม่น่าจะยาวไกลมากนะ ทุกคนเราจะมาแกล้งไอ้บอลกันดูดิว่ามันจะตกไหม ถ้าแผนเราสำเร็จ จะตกว้าเราก็ตกเหมือนกัน แต่ว่าบอลก็ตก แต่ว่าเรามาเซฟตรงนี้ไง เร็วๆเราไม่แกล้งแล้ว เร็ว
ไปยังไม่ต้องผมฉันไม่ตายด้วย
ฮึบ โอ้ย จึ๊บ ฮึบ ฮึบ อ้า เกือบตก โอ้ย อะไร
ตาย
สีอะไรดีอ่ะ เฮ้ย เราค้างอยู่ เฮ้ย เราค้างโอ้นี่ไงได้แล้ว
เหลือง
มานี่
เหลือง
สีเขียว
เขียว
สีม่วง
เหลือง
สีแดง สีแดง สี
เขียว ม่วง
แดง
แดง
มาเร็ว เร็ว ดูดีว่าตานี้
มัน ก็เป็นแบบที่เราเคยเล่นไม่ใช่เหรอ
แต่ว่ามันเป็นแบบ Poppy Playtime ไง เราเรียกง่ายๆแบบนี้แหละ
ก็รออย่าลืมแปรงฟัน
ว้าว้าเฮ้ยเมื่อกี้มันมีให้ซื้อของขึ้นมาอีกแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอันคุ้นเคย
ไม่รู้เหมือน อย่างนี้ยาก
เสียงอันคุ้นเคยจาก ยากตรงไหน
ยุ้ยทำไมฉันจะตกแล้วฉันไป
ว้ายว้ายเฮ้ยบอลเร็วๆรีบๆมาเฮ้ยบอลบอล จุ๊บ ไปสไลเดอร์ไปกันเถอะ ไปมาเร็วเราพร้อมกัน ปิ้วอะ ไปเร็ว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 เร็ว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 ไปเร็ววิ่งอ้าวแม่งไม่ตกลงไปตรงนั้นน่ะโอ้ปะโถเอ้ยหมดเลยหมดกัน เฮ้ย
ด่านที่ยากเนี่ยโคตรยากเลยบอกเลยด่านเนี่ย
แต่นี้มันก็เดินปกตินั่นแหละ ว้าอุ้ยเกือบทุกคนเมื่อกี้ เกือบเดินไปโดนแล้ว
โอ้ย
ชิบปุ๊บ อีสมกับเป็นแบบ easy obby สุดๆ
ทำไมอ่ะ
ก็มันง่ายไง แบบนี้น่าจะเอาไว้ให้มือใหม่ obby เล่นนะ เราว่าประมาณนั้นแหละ สีอะไรดีอะทุกคน สีม่วงแล้วกัน ม่วง เขียว ม่วงเขียว ม่วงเขียวเหลืองแน่ๆเลย นั่นไง
เอ้ย
เฮ้ยบอล บอลระวัง จึ๊บ กระโดดก่อน กระโดด จึ๊บ จึ๊บ เหลือที่ไว้ให้บอลบ้าง
ไม่เห็นจะสนุกเลย
โอ้ตรงนั้นยากเกิน ตรงนั้นยากนะ แม่งขนาดยังไม่โดนเลเซอร์ก็ตายแล้วนะ อันนี้ต้องเดินอะกระโดดมันมีโอกาสตายมากกว่านะ ตรงเนี้ย
เนี่ย
อุ้ยบอลรีบๆขึ้นไปดิ ถ้าบอลแกล้งเราจะไม่เล่นกับบอลละ ไอสัตว์ อุ้ยเกือบ
กระโดด
<laughs> เย่เราผ่านเว้ย ไอบอลแม่งโง่ว่ะ วิฮี วิวชิบมา มาเร็ว อุ้ย
อ้าว
อะไร
เซลให้กระโดด
ด่านนะ ด่านยาวเหมือนกันนะ เนาะ
ดูนี่นะมาก่อนเราจะทำอะไรดูเอื้อ
ทำอะไร
นัด9 โมงเลยเหรอ
มาแล้ว
มันมีอะไรให้เรา
ไอ้วอลเกอร์ไอ้เหล็กไปไหนวะ
เดินดีๆดิ
ของใครหายวะ
แบบนี้ก็ไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวกับ Poppy Playtime สักนิด
หาที่นู่นป่ะที่อยู่สโมสร
มาเร็วปะ
เฮ้ย แล้วทำไงถ้าต้องการอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกใจหมดอะไรบอลจะกี้ทำไม ดูเราจะตายไหมนะทุกคน โอ๊ยตรงนี้อ้าฮ่าฉันตาย
ดูแล้วในกระเป๋าไม่มีโดยธรรมดาต้องรูดมากับผ้า
มาเร็ว มาเร็ว
แล้วโทรไม่รู้ว่าหล่นที่ไหน
อ้าว เนี่ยทำไมตายวะดูดิยังไม่โดนเลเซอร์เลย
แล้วก่อนจะไปต้อง บอกครูล่วงหน้า2-3 วันครูได้หาซื้อมาให้
มันต้องเหยียบตรงกลาง
มันก็โดนมันติดผ้าหมายแปลไม่มี
เนี่ยมันต้องเหยียบตรงกลาง ด้วย
เย่ save แล้วทุกคน บอลมาเร็ว บอลเหยียบดีๆนะ เพราะว่าบอลถ้าเล่น map obby ไหนไม่ผ่านจะออก map เลย
แต่ไม่อยู่ใกล้เดี๋ยวลองเพื่อนไป
เราก็เหมือนกัน
ออกมาเลย
มาเลยยึบบอลรีบๆมาดิ แล้วบันไดมันสูงมากเลยอะเหมือนบันไดสวรรค์ จึ๊บมากระโดด จึ๊บมา วู้ผ่านแล้ว จึ๊บ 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 จึ๊บมาแล้วทุกคนนะ จึ๊บ จึ๊บ เกิดพร้อมกันเลยอะ โอ้ยมันขึ้นมาอีกแล้วอะให้ซื้อลูกโป่งอะ ปุ่มกระโดดมันอยู่ใกล้กับปุ่มซื้อของจัง ใช่ไหมบอล
บอลไม่แดกข้าวไงบอล
โอ้ย
ไอ้บอลไม่แดกข้าวไง
อุ้ย
บอลหน้าร้านยายบอลน่ะ
อะไรวะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะไม่
ดูเซฟ
จะเซฟเรื่องแสงอะเหรอโอ๊ย
บอลหน้าร้านยายบอลน่ะ
โอ๊ยอย่ายุ่งดิ
อะไรเนี่ยจะกดกระโดด
อย่ายุ่งละคือ อะไรงาน
เร็ว
กดยังไม่
นี่อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
กดเดินยังกดอีกอีสัตว์
อือฮึ มันก็ไม่ขนาดนั้นอุ้ย เส้นชัยอีกยาวไกลนะบอลเราต้องรีบนิดหน่อย อุ้ยเกือบ ว้า
อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันมาเร็ว วิ่ตาย <laughs> ไปเร็ว อะไร
อะไรเนี่ย
บอลกระโดด
ฉันกระโดดถูกแล้วนะทำไม
บอลก็ค่อยๆมาเดินค่อยๆกระโดดมาดิ ว้าเฮ้ยตาย ไม่นะไม่ตายต้องไปใหม่เลยอ่ะ เจ็บ เจ็บ วิวเซฟ โว้ยอีกยาวไกลนะเลยเนี่ย ดูดิกว่าจะไปถึงก็ตายแล้วเนี่ย ถ้ามันจะไกลขนาด
ถึงด่านที่เท่าไหร่อ่ะโอ้เราถึงด่านที่
ฮะ38เร็วเหมือนกันนะ
38
ว้าวบอลอ้าวบอลหาย เอ๊ะมันก็
ตอนนี้ เราจะตายเออตกอีกแล้ว
มาเร็วดิ มันกระโดดดีๆหน่อยสิ เฮ้ยเสียงแบบนี้มีเสียงเกมด้วยเหรอวะโอ้ชัดเลย เขียว ม่วงเปล่าเออนั่นไงว่าละ ข้างนอก เขียวม่วงได้เปล่าวะโอ๊ยโอ้โหข้างนอกมันเรายังไม่กดกระโดดเลยนะ
ลงไปเล่นใหม่ดีกว่า
<laughs> บอลเราขึ้นมาได้ด้วยอ่ะ
เรา
ปิ้วอ้าวบอลหาย อ้าวอยู่นี่ อุ้ยด่านนี้มันมีแผ่นให้เราเหยียบเยอะจะตายเราไปสีม่วงโอ้ย สีอันนี้ก็ได้
อะไรเป็นไร
เอ้ยก็ดูบอลดิมา ต่อเถอะ บอลไม่ปิดเออไม่อะไรหรอกวิมาเร็ว อีกยาวไกลนะบอลกว่าจะเราพวกเราจะไปถึงเนี่ยอ้า
เก่ง
ฮะ
ทำไม ทำไมด่านที่มันหายแล้วมันเป็นแท่งๆอะทำไมมันต้องหายด้วย
มาเร็วมาเร็ว อย่าบ่น อุ๊ยอันนี้เดินไปลง
แล้ววะ
ไม่เห็นจะไม่ต้อง
ขีดแล้วฝนยุบยุบอ้าว
แบบนี้ในคอมมันมีชิปบล็อกด้วยอะแต่ว่าในโทรศัพท์ไม่น่าจะมี
ใช่ในโทรศัพท์มันไม่มี
ใช่แต่ในคอมมีอะนะเพราะเราเคยเห็นคนเขาเล่นแบบนี้อยู่อะกดไม่ติด
อะไรโทรศัพท์ เร็ว
ก็ดูดีมันก็เรากดไม่ติด มาเร็วอันนี้เอ้ยมาเร็ว วิ่งแข่งวิ่งแข่ง เร็ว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 วิ่งเร่งอุ้ยใกล้ถึงแล้วบอลดูข้างบนดิ
โอ้ก็
ทำไมดูจากข้างล่างมันดูยาวไกลวะแต่ดูจากข้างบนแม่งไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ โอ้ยบอลระวังเดินดีๆอุ้ยคลิปนี้ยังนึกว่าจะถึง1 นาทีซะแล้ว1 นะ 10 นาทีนึกว่าจะถึง4 นาทีซะแล้ว มาทุกคนเย้ ดูสิดูเราได้ของรางวัลขอเปลี่ยนสีผิวเป็นสีม่วงก่อนอะ นี่ เอาปีกว้าตกใจหมดเลยเนี่ย โถ่ย แม่งวิ่งเร็วอะ
อย่าเหยียบ สีแดงเหยียบสีนี้มาเหยียบอันเนี้ย
เราขอเปลี่ยนสีผิวก่อนได้ไหมมันมาเปลี่ยนสีผิวกัน ขาวสีขาวไหม สีขาวมันจะได้ขาวจั๊วไงนี่ โอ๊ยสีขาวแต่มือเนี่ยนะเอ้ยสีขาวแต่หน้า สีขาวแต่มือโอเค บอลมานี่ ไปเรารับของรางวัลแล้ว เย
แล้วต้รงไหน เป็นสีคลิปเลย
มาทุกคนวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดตามให้ด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอเคงั้นลาก่อนนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันชาติหน้า บ๊ายบายเย้บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยปิดสักที